สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีฝนแล้วนะคะ มาตั้งแต่ตี 3 ค่ะทุกคน จ้า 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 สั่งอย่างเดียวค่ะพ่อบ้าน น้ำแดงลงมาแล้วค่ะ โอวัลตินสักแก้วไหมคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บกุญแจรถก่อนนะคะ เพิ่งไปเก็บสูบมาค่ะ สูบน้ำ น้ำเกือบท่วมนะคะ จะพาเลาะชม โน่น ในวัดน้ำท่วมแล้วค่ะ น้ำท่วมวัดไปแล้วเรียบร้อย ไหลแล้วนะคะ ของตรงนี้ที่เราเก็บสูบไป น้ำแดงมาแล้วจ้า ไหลเข้าท่อไปแล้วค่ะ นี่คือในบริเวณวัดนะคะ วัดป่าของเราน้ำท่วมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ พญาคชสาร อะไรอ่ะทุกคน เห็ดเผาะเหรอ อุ๊ย ตายแล้ว เห็ดเผาะค่ะทุกคน เห็ดเผาะ มาคักแท้ ออกมาจังไหนพี่น้อง มีอีกบ่ มาแล้ว ถ้าพ้อเห็ดแล้ว เปีย เปีย ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เห็นไหมทุกคน โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ออกเต็มไหมอ่ะ โอ้ เห็ดเผาะเต็มเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ตรงนี้นะ นี่ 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 จะให้ดูสถานที่บริเวณนี้มันออกนะคะ หน้าประตูวัดเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก เห็ดเผาะเกิดเต็มเลย เห็ดเผาะออกเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยว นี่ นี่ ขาวลากเต็มเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดเผาะก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุญาตก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ